รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟครูสเลน
ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์นะคะ เช่นเคยเลยกับรายการ
ค่ะ
9 มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ก็ยังไม่ทุเลาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
หากใครค่ะที่พอมีกำลังทรัพย์นะคะ หรือว่ากำลังกายก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันได้นะคะ ก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือและก็บริจาคสิ่งของค่ะ
ค่ะ
ใครมีมากมีน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรานะคะจะเห็นน้ำใจกันยามทุกข์ยามยากค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะย่อมสดใสเสมอทางทีมงาน 9 มิลลิเมตรนะคะ ขอเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยทุกคนด้วยค่ะ
จบสกัดแรกวันนี้นะคะ ก็เริ่มกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ พี่แมงมุมนะคะ
ค่ะ
จะพาไปดูงูเห่าแปลกๆค่ะ
น้องปุ๋ยคะแปลกยังไงเหรอคะ แต่บอกว่าพาไปดูงูอะพี่กิฟก็กลัวแล้วนะคะ
แหมอย่าเพิ่งกลัวนะคะ รับรองเลยค่ะว่างูนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ที่โรงเรียนมหาปัญญาวิทยาลัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ แมงมุมจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาแล่เจ้าแมงงูเฮาค่ะ เห็นเขาบอกว่าอายุถึง100 ปีเลยค่ะ
หาเรื่องแปลกมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยน้องแมงมุมของเรานะคะ จะพาไปดูงองูค่ะ งูที่ว่าเนี่ยนะคะ เป็นงูที่ไม่เน่าไม่เปื่อย และก็ไม่เคยทำสตาร์ไปด้วยละเจ้าค่ะ และที่สำคัญนะคะก็นอนขดสวยงามหัวก็วางอย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบ และที่สำคัญนะคะ ตัวก็แข็งโป๊กโป๊กกลายเป็นหินแล้วด้วย
ประวัติงูนะครับ ก็มีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งนะครับ ท่านได้มาจากกัมพูชาก็มาถวายให้อาจารย์นะประมาณ 15 กว่าปีแล้วครับที่มาตั้งอยู่มหาปัญญานะครับ ได้มีญาติโยมชาวสิงคโปร์มาครับ แล้วญาติโยมคนนั้นเป็นไข้นะครับ ก็ได้มาบนว่าถ้าหายเนี่ยก็จะมาทำบุญนะครับ ชาวสิงคโปร์นั้นกลับไปสิงคโปร์นะครับ ก็หายจริงนะครับ ก็เลยมีความศรัทธานะครับ ก็เลยถวายจตุปัจจัยนะครับ มาสร้างเจดีย์นี้ครับ
ชาวบ้านแถวนี้นะคะเขาก็จะเรียกกันติดปากเลยว่าเจ้าแม่งูเห่านั่นเอง ขนาดชาวสิงคโปร์นะคะ ยังมากราบไหว้บูชาเลย เพราะเชื่อว่าสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้
จึง
คงถูกอกถูกใจคอเสี่ยงโชคแน่ๆนะคะ แต่อย่าลืมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะ ก็แปลกไม่แพ้กันเลยค่ะ จะพาไปที่วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่นี่ค่ะเขามีของล้ำค่าที่หาชมยากนะคะ บอกว่าเป็นที่เดียวในไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ของล้ำค่านั้นนะคะ คือจิตรกรรมฝาผนังแบบนูนอายุร่วมกว่า 300 ปีค่ะ และมีรอยพระบาทนะคะ ประดับด้วยไม้ฝังมุกสวยงามมากค่ะ
ถึงแล้วค่ะทางเข้าวัดบางกระพร้อมนะคะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่เขาว่ากันว่านะคะ มีรอยพระพุทธบาทที่ลึกและเล็กที่สุดในประเทศไทยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ภาพจิตรกรรมปูนปั้น จะเป็นยังไงนะ ที่เขาล่ำลือกันเนี่ยซิด้าน่ะจะพาเดินเข้าไปเลยนี่นะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาแต่ที่วัดบางกระพร้อมนะคะ เขาเหมือนใครซะที่ไหน จิตรกรรมฝาผนังปูนปั้นแบบนี้มีที่เดียวในไทยเท่านั้นนะคะอะดูได้เต็มตากันเลย มีถึง4แบบ4ทิศด้วยกัน ทั้งแบบนูนสูงนูนต่ำและภาพเขียนสี ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของศาสนาทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อภาพที่แตกต่างจากคนอื่นก็ส่วนใหญ่เราจะเห็นภาพวาดใช่ไหมภาพวาดแล้วเป็นภาพสามมิตินี่ของเก่าหมดนะโยมนะสีไม่เคยแต่งไม่เคยแตะเลยมันจะออกมาชัดแล้วมันเหมือนภาพมีชีวิตเราเห็นแล้วโอ้โหเราทึ่ง
ก็ไม่เคยเห็นที่อื่นเขาก็จะเป็นช่างแบบเหมือนกับพระพุทธประวัติแล้วก็จะมีแบบ format ที่มันตายตัว
โอ้โห เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่นอน นอกจากนี้นะคะ ใกล้ๆกันเนี่ยยังมีรอยพระพุทธบาท4รอย ที่ขึ้นชื่อว่าเล็กที่สุด ลึกที่สุด แล้วก็สวยที่สุดอีกด้วย
ของสวยงามล้ำค่านะคะ ควรรักษาไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานรักษาต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนตกสะเก็ดส่งท้ายนะคะ จะไปที่วัดแม่ตะไคร้นะคะ
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่มีวัตถุมงคลนะคะที่เขาเรียกกันว่าหัวใจของหลวงปู่ทวดเลยค่ะ
ค่ะ หัวใจหลวงปู่ทวดนี้นะคะ ถือว่าใหญ่และเป็นส่วนสำคัญชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ของการสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่และสูงสุดในโลกค่ะ รูปร่างหน้าตาจะแปลกแค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ฟุกอยู่ที่วัดแม่ตะไคร่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ฟุกปามากราบไหว้สักการะหัวใจของหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมคงอยากรู้อยากเห็นแล้วตัวฟุกเข้าไปชมกันข้างในเลยครับ
สกู๊ปนี้ปวดเฮจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแปลกมากๆเลยที่องค์พระพุทธรูปก็สามารถมีหัวใจเหมือนคนได้ แต่ไม่รู้ว่าสี่ห้องหรือเปล่าเนาะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็เป็นการรวมจิตใจของคนที่รักพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน
แล้วหัวใจนี้สำคัญจะใด เราลองคิดดูว่าเหมือนกับคนเรา ถ้าเขาขาดหัวใจเขาก็อยู่บ่ได้ เมื่อเขาจะสร้างองค์พระเขาต้องนึกถึงความสำคัญก็คือหัวใจขององค์พระโพธิสัตว์ หัวใจนี้เป็นการรวมแผ่นดวงทั้งหมดนี่อยู่ประมาณ 50,000 ดวง ก็คือดวงชะตาของคนเราเนี่ยที่มาหล่อมาเขียน แล้วก็ได้หล่อเป็นองค์หัวใจนี่
อ๋อไม่เคยเห็นเลยเจ้าเพิ่งเห็นวัดนี้เป็นวัดแรกเจ้า
แล้วรู้สึกว่าแปลกก็ครับที่อยู่หลัง
แปลกเจ้า
ขนาดหัวใจยังใหญ่ขนาดนี้ แล้วเมื่อหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อไหรรับรองโดดเด่นเป็นสง่า Amazing Thailand แน่นอน
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้มากราบไหว้สักการะปิดทองหัวใจหลวงปู่ทวดครับ สามารถมาได้ที่วัดแม่ตะไคร่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่สำหรับวันนี้ฟุกต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
จึงบอกเพื่อน
รูปร่างแปลกตาแบบนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ
ค่ะ
แปลกแบบนี้ค่ะน้องปุ๋ยต้องพูดพร้อมกันค่ะว่าจึงบอกเพื่อนค่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักความสนุกก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันได้กับเรนร้อนๆค่ะ
ค่ะ